สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีเมษประจำวันที่ 10-16 กรกฎาคม 2566 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนานะคะ การเดินทาง หรือการที่เข้าใจตัวเองมากขึ้นนะคะ เข้าใจความรู้สึก หรือสิ่งที่หัวใจเรียกร้องนะคะ เรื่องของการงานนะคะ สัปดาห์นี้เป็นไปอย่างเรื่อยๆนะคะ สบายๆอาจจะมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ หรือชีพจรลงเท้า บางรายก็เกี่ยวกับการเพิ่มความกระตือรือร้นนะคะ ใส่ใจรายละเอียดรอบคอบมากยิ่งขึ้น สัปดาห์นี้นะคะ ก็มีโอกาสได้ก้าวไปสู่สิ่งใหม่แบบช้าแต่ชัวร์นะคะ เรื่องของการเงินช่วงนี้มีโอกาสเงินไหลเข้ากระเป๋านะคะ ช่วงนี้จะควบคุมค่าใช้จ่าย ก็อาจจะลำบากนิดนึงนะคะ บางคนก็เกี่ยวกับการมีค่าใช้จ่ายที่รออยู่ หรือมีการจ่ายเงินเพื่อการเดินทาง หรือยานพาหนะ สัตว์เลี้ยงนะคะ เหล่านี้เป็นต้น เรื่องของสุขภาพนะคะ แข็งแรงสมบูรณ์ทั้งกายใจ ที่ป่วยก็จะแข็งแรงดีนะคะ ส่วนคนโสดสัปดาห์นี้นะคะ ถ้าเพิ่งเลิกลากันไป ก็มีโอกาสพบรักครั้งใหม่ในเร็ววัน ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ก็มีเกณฑ์มั่นหมายแต่งงาน หรือมีการวางแผนนะคะ เรื่องของอนาคตร่วมกัน ในสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีสำหรับชาวเมษค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ